สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ใกล้กะสิพามา มาเล่นหิมะ <laughs> พามาเล่นหิมะอีกคือเก่า <laughs> มึง ต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้ เสียงแอร์ฮ้อน ต้นไม้ <coughs> เอา ถ้าบ่ทันได้ไปไสก็จะสิไอ เอากดกล้องลงก่อนพี่น้อง มันใกล้สิหันให้เมือง บวด พู้นน่ะหม้องปลูกผักปลูกหยังใกล้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ หน้าซัมเมอร์กะเขียวชอุ่มมีแต่ผัก ตอนนี้ก็มีแต่หิมะ โอ้ยแต่ละ มื้อแต่ละเว้น มึงบอกให้ตาออดแล้วอัน อันเอารถไถดันนั่นหิมะกองไว้ให้พี่น้อง <laughs> กระถางต้นไม้ เอ้ยแต่หิมะ พุ่นน่ะ เอาอันนั้น รถไถดันไว้ให้เพราะว่าใกล้สิเฮ็ด อันนั้นพี่น้อง สิเฮ็ด เอ่อ ตุ๊กตาหิมะ เออ <laughs> เบิ่งบันได อุ้ยพุ่นน่ะขาวสวยงาม พุ่น พุ่นได้รถดันรถดันนั่น รถดันนั่น อันนี้ไว้ก่อน รถจอดนั่นนี่พี่น้อง รถดันนั่นหิมะไปกองอยู่พูนพุ่นเด้มองหลังบ้านน้อยพุ่นเด้ <coughs> กล้องก็คือเป็นอย่างเอียง พุ่นน่ะ สวยงามพี่น้อง อู้ให้ตะอ่อนแล้วเกตอันนี้ให้ก่อน เมืองอัน พุ่นน่ะ มอง มองปลูกผักกล้องก็จะใส่แน่พี่น้องก็เอาขากล้องมานำขากล้องแล้วยาว <laughs> มองปลูกผักแกเห็นบ่ซัมเมอร์ ป้าเถอะ อ่ะพี่น้อง อืม มองปลูกผักแกเขียวๆงามๆเมืองจ้ะทุกคน <laughs> มันต้นดอกไม้ โอ้ยพุ่นน่ะต้นแอปเปิลพี่น้อง ต้นแอปเปิล มีแต่หิมะปกคลุม อันมื้อเช้านี่ตกตกหลายเด้อจ้ะมื้อเช้านี่ตกหลาย ตอนนี้ก็เป็นปรอยๆ บ่หนาวเด้อพี่น้องมันก็เอาถุงมือมาก็ก็บ่ บ่ได้ใส่เด้จ้ะ งามบ่พี่น้อง งามงามหิมะ <laughs> มาเด้อแม่เดือนเอ้ยมาเล่นหิมะ <laughs> แต่ตัวออดเราเฮ็ดอันนั้นไว้ให้แล้วก็สิเฮ็ดอัน หิมะแหมพี่น้องอัน ตุ๊กตาหิมะแหม พุ่นน่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บ่มีเวียกมีงาน คลิปเฮาก็หาเอานำหมู่นี่แหละพี่น้องไปหาเอาหยัง ไกลแท้ช่วงนี้ช่วง หน้าหิมะเนาะ ช่วงนี้ช่วงหน้าหิมะ กะ เล่นหิมะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปม่วนๆพอได้เล่นได้ คุยได้เว้ากับหมู่ ผู้เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็บ่เคยเห็นเด้พี่น้องเนาะหิมะก็ได้ <laughs> มันเคยพามา ย่างมาเล่น ต้นบักแอปเปิล เสียงตะออดเราเกดหิมะ ต้นบักแอปเปิลไก่พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็บ่เคยเห็นเด้พี่น้อง อยู่ บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้เนาะ หามาเบิ่ง เห็นบ่ต้นบักแอปเปิลไก่ ตอนหน้าร้อนดกดก ตอนนี้ <laughs> ปกคลุมด้วยหิมะ งาม ผู้เพิ่นเคยเห็นเพิ่นก็เคยเห็นผู้เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็ โอ้ยนี่บ่หิมะก็สิว่าติเนาะไก่ก็บ่เคยเห็นหิมะเด้พี่น้องแต่เป็นเด็กน้อยก็ได้ก็ก็มาเห็นว่าไก่มาอยู่นี่ล่ะ ตะกี้มันเป็นจั่งใดน้อหิมะพุ่นเด้ เออเมืองเห็นแต่ตั้งแต่ในทีวี เห็นตั้งแต่ในหนัง เฮาก็เฮ็ดไปซั่นล่ะเฮ็ดลงคลิปคลิปบ่ต้องไปหาอยู่ไกลดอกพี่น้องนี่ละ รอบบ้านเฮานี่ล่ะการใช้ชีวิตอยู่ ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมันเป็นจั่งใด อยู่ประเทศนอร์เวย์มันเป็นจั่งใด แต่ละประเทศก็บ่คือกัน ถ้าแกเอากล้องลงกันพี่น้อง แกสินั่ง แต่ละประเทศก็บ่คือกัน <coughs> หาคลิปรอบตัวเฮาการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หนาวเป็นแบบใดหนาร้อนเขาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ กล้องเป็นหยังเอียง ใส่ถุงมือก่อน หน้าร้อนเขาเฮ็ดหยังหน้าหนาวเขาเฮ็ดหยัง นี่ล่ะบ่คือเมืองไทยเฮาดอกฤดูเดียว <laughs> ร้อน เฮ็ดไปซั่นล่ะไก่ บ่ได้คิดอิหยังมากมายพี่น้องบ่ได้หวังสิได้สิหยังดอกเฮา อ่าเฮ็ดคลิปอัดไว้อัดไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งยามหน้า อ่า หาบ่ได้อยู่นี่ อัดคลิปไว้ถ้าเบิ่งหาเฮาเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ วันเวลามันบ่ได้อัน ย้อนกลับขึ้นมาได้เด้ ต่อไปก็เฮ็ดไว้ให้ ลูกให้หลานเบิ่งเฮ็ดไว้ให้เจ้าของเบิ่งหาเฒ่า เฮาบ่ฮู้ว่าชีวิตมื้ออื่น เฮาสิเป็นจั่งใดเฮาสิ ไปไสเฮาสิอยู่ไสเฮาบ่รู้ ชีวิตคนเฮาบ่แน่นอน เฮ็ดไว้อัดคลิปไว้ถ่ายรูปถ่ายหยังถ่ายวิดีโอไว้ยังเฮ็ด YouTube สมมุติว่า สักมื้อหนึ่งเฮา บ่ได้อยู่นี่เฮาก็ได้มาเมืองได้น่ะพี่น้องเฮาก็ได้ <coughs> กลับมาเมืองได้ <laughs> ลูกชาย อะไรลูกเอาลง ตัวสูงอ่ะแม่ขาสั้นแม่ เอาลงบ่ได้ หิมะอยู่เทิงอันเต้น มันเต้นถ้าหิมะหลายอันเต้นมันจิหนักพี่น้องแกย่านเต้น เต้นมันเอ่อโค่นลงไหม <laughs> ใส่ถุงมือแล้วเอ้ย ป๊าดนั่นอยู่เด้เนี่ยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเราเอารถน้อยเกียรติ <laughs> เออ โอ้ย ลุกบ่ขึ้น ลูกชายอยู่พอดี ลูกชายซอยตักหิมะ แม่ก็เล่นหิมะ <laughs> นี่แหละ อ่า นะลูกกวาดลง กวาดลง คุณนี่ <laughs> สั่ง <laughs> แล้วหยุดอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เพราะว่า อ่า ปีหนึ่งอ่า เขาสะ เขามี holiday เดือนหนึ่งเนาะ แต่ว่าช่วง summer น่ะเราบ่ holiday พี่น้อง เพราะว่าเราบ่หยุด เพราะว่าช่วง summer ร้านอาหารนักท่องเที่ยวหลาย ลูกค้าหลายจั่งซี้นะ เราก็เลยบ่หยุด เราก็เลย อ่า แบ่งหยุดคล้ายๆว่าเดือนนี้อาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็นเดือนหน้าอาทิตย์หนึ่ง หรือว่าอิหยังซี้ครบให้ให้ครบเดือนจั่งซี้นะ เราก็เลยช่วงนี้ลูกค้าก็บ่ค่อยหลายนักท่องเที่ยวก็สิบ่บ่ค่อยมีปานใดเนาะ เพราะว่าหน้าหนาว เราก็เลยหยุด ลาหยุดอาทิตย์หนึ่ง แบบว่าแบ่งหยุดนะ เออบ่ได้บ่ได้หยุดเดือนหนึ่งเทื่อเดียวจั่งซี้ โอ้ย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ที่ละเล่นหิมะ บ่เปียกเด้เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ซ้ำเล่นขี้ตมบ้านเฮานั่นละ <laughs> พูดนะ เดี๋ยว ไอหิมะกองใหญ่ๆกันใกล้สิอั่น พาเฮ็ดตุ๊กตาหิมะ บูน <laughs> เปียก เห็นปะถ้าถึงเฮาก็เปียกเด้ แต่เสื้อผ้านี่บ่มีเปียกพี่น้อง เพราะเสื้อผ้าพวกนี้ เสื้อตัวนี้แม่เพิ่นซื้อมาฝากจากอเมริกาเด้เนี่ย เพิ่นไปเที่ยวอเมริกา เพิ่นแล้วแล้วซื้อมาฝาก ลูกสาวเลามักสีแดง แม็กเอ้ย แม็ก แม็ก โอ้ยหัวกระเซาะกระเซิง ตกไปปล่อยนึงเด้แต่มื้อเช้านี่ตกแฮงจ้ะทุกคน มื้อเช้านี่ตกแฮง เออซัวแฮงแล้วลูกเต้นสิขาดเด้ ฮู้จักบ่บุคำว่าซัวก็ได้ <laughs> แกก็บ่ แกก็เว้าภาษานอร์เวย์บ่ถูกเด้ซัว <laughs> อย่าซัวแฮงมันทุ่งทุ่งทุ่งอะนะ <laughs> นั่นสิขาดได้ลูก แปลงผักได้วันนี้หนาซัมเมอร์ก็จะมีแต่ผักแล้วพี่น้อง มองก่อนว่าปีนี้ สิได้ไปเมืองไทยบ่ เต็นท์จะขาดนะลูกไปซัวแฮง เพิ่นได้ขนาดใจเขา <laughs> พอแล้วแหละแม่ว่านะ <laughs> เก่งแท้ไหม โอ้ยมาถูกจังหวะพอดีเลย มาถูกจังหวะหิมะลงหลายพอดีสมน้ำหนัก คุณน่ะว่าแม่นบ่หลายได้อจ้ะห้อยไก่ย่างพี่น้อง พามาเล่นหิมะ นี่แต่ออดแล้วอัน จังน้อยนี่สูงจังน้อยสูงก็นี่สูงขึ้นนั่น พุ่นเด้เครื่องหน้าต่าง พุ่นเด้ อืม กองหิมะ บอกให้เราเกลียดกองให้เราเกลียดฮอดขี้ดิน เราเกลียดฮอดขี้ดินไปกองให้พร้อมโอ้ย ตะออดเลย โอ้ยลม ตุลักทุเล อืม Färdig, ja, very fint. สันนั่น เพิ่นย่องลูกชายเพิ่น เฮ็ดหลอนแกกแสกเลยบัดนี้เขามาเฮ็ดบัดเดียวนึงแนวเขาสูงเนาะพี่น้อง นี่แม็ก ทำตุ๊กตาหิมะไหมลูก ทำตุ๊กตาหิมะ พุ่นน่ะเขามาเฮ็ดให้ เมื่อเมื่อกี้นี่เต็มทั้งหลังคาเลยเด้ ตัก ตักออกให้แม่พร้อม ตักออกจากทางยาง ย้ายมาหน้าบ้านแล้วทุกคน ไปตัก <laughs> เมื่อยขนาดลูกเฮ็ด ซอยเด้ตั้งว่าหลาย ไปตักหิมะออกจากอันกล่องฟืน น้อยเดียวนึง เมื่อยเศร้าแหบแหบเลย <coughs> ตักออกจากทางก่อน ต้องเกตจังซี่เด้ทุกมื้อพี่น้องเอ้ยสั่นออกบ่ได้ รับชมน้ำเพลินๆเด้อจ้าทุกคน พามาตักหิมะ เหงื่อแตกแล้วบัดนี้ <laughs> ร้อน ร้อนร้อน ไม่หนาวแล้ว ตักขึ้นมาไว้เทิงระเบียงหลายๆพี่น้อง อัน หิมะจะได้กองใหญ่ๆจะเฮ็ด ตุ๊กตาหิมะ หาคลิปอยู่หน้าบ้านหลังบ้านนี่แหละ <laughs> บ่ทันได้คลิปกิน ไก่อัน หมักปีกไก่ไว้พี่น้อง ปีกไก่สมุนไพรคือของแม่เดือนเห็นไหมแล้วก็สิตำบักหุ่งสู่ลูกกิน อ่าเห็นแม่เดือนนึ่งไก่มื้อนั้นพี่น้องไก่ละอยาก มีปีกไก่อยู่พอดี เลยหมักไว้มื้อเช้านี่ คลิปนี้ไก่กะพอส่ำนี้ล่ะจ้ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปม่วนๆ สบายสบาย <laughs> บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า